อืม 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 อ่ะ อืม โคชแนสวัสดีครับ มาพี่น้อง <laughs> เสียงเสียงเริ่มหายแล้วครับอ่าเริ่มหายดีแล้วบ่มีไข้บ่มีอีหยังแล้วครับอ่ะมาได้ครับเด้อทั้งไกลทั้งไกลทั้งสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมาคัมพูเดีย อ่าเกาหลีญี่ปุ่นเอเชียยุโรปอเมริกามากินน้ำกันพี่น้องจินเจ้าอันนี้เป็นนามเดินอันการบ่อสง อึกบ่อสง ฝาสะเสบ่อสงฝาเนื้อชับเงินเหวยเงามาพี่น้องมากินน้ำกัน เสียงยังมือๆจะไอไอกับจามครับ บ่มีไข่บ่มีอหย่างละ เสียงหาย <laughs> เลยได้อ้วเสียว่าเงาเดิมกลับนี่ซอยได้ดีมาจวด อ้าย อืมเฮีย เสือ คิดฮอดละ คิดฮอดทุกคนนะครับเด้อ I miss you อืม อืม อ้ายกรอบอำลำแซ่บ อืม อืม งอนลำ เสือร้องไห้ อืม อ่ะ ทางหายไปหลายวันคิดถึงพี่น้องที่เก่าด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับคำบวยอ่า <coughs> คนมาให้กำลังใจเนาะครับเนาะ ทีละ ฝนหนาฝนทั้งสิ้นนะโอ้อย่าไปอย่าอย่าไปเดินพาได้พี่น้องเนาะ เป็นใครได้ยังไง อืม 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 อืมแซ่บ อืม คิดเท่านั้น อืม อืม อ่ะ อืม อ้าย บัดนี้ใส่เต้าไอมื้อนั้นมากิน อันวอดกาโอ้ยเพียวๆหายเลย อืม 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 ขมอำลำ อืม ต้มดอกพร้าว กรุบกรุบ อืม คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนนะพี่น้องเด้อ เมื่อพอหลายมื้อ ว่ามีเสียง ไอแห้งๆจัดยามาทุกขนาด ทั้งยาพ่นยากิน ก็บ่เศร้า ขั้นแขวแล้วมาเศร้าย้อนจัดบทอันบทกายเพียวๆนี่แหละ หายเลย อืม อืม ครับ อืมตับหวาน อาจจะกินบ่เบิดได้พี่น้องนะ มันฟื้นๆ อืม อ้าวอืม อร่อย อืม อืม ข้าว อืม อืม รอเขาโกรส โหเผ็ดอยู่มื้อนี้ อืมอร่อย บ่ได้กินอาหารรสจัดมาห้ามื้อเป็นอาทิตย์ละ มากินเริ่มเผ็ดหน่อยๆมา อืม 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 มื้อนี้ขออนุญาตบ่เบิดได้ครับเด้อพี่น้องนะ รู้สึกว่า กินพ่อยหายๆคิดถึงอ่ะ I'm so sorry I don't finish today because I, I just uh, feel good from my fever. Mm. Ah, so good. Delicious <laughs> งอนหลำอ่ะ มื้อนี้ผมพ่อเอามากินพ่อหอมปากหอมคออ่าพ่อหายหายคิดถึงนะพี่น้องเนาะมื้อหน้าผมเอามือเด็ดมือแซ่บไปกินมื้อใหม่สวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายเช้าเช้าวินเซนบายบายคำเอิญเหี่ยวๆ love you all love you เวียดนามบ๊ายบายบ๊ายบาย terima kasih banyak บ๊ายบาย love you. <laughs>